大家好，
大家好แค่นี้แหละ
我是แบงกี้
我是moslhongครับ
นี่ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้ร่วมงานเว่ยป๋อในวันนี้ครับ
อุ้ยเป็นทางการมาก
ก็คือจริงๆงานวันนี้มันคือเป็นงานที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ รวมเซเลบดารามากมายเลยนะครับ แล้วก็รางวัลวันนี้ก็นี่ผมได้ด้วยนะครับ แล้วก็มอสก็ได้ด้วย
แต่คนละรางวัลนะฮะ
ใช่ก็อยากจะบอกว่า คือด้วยความที่เราก็เข้าสู่วงการแบบนักแสดงมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้รับรางวัลเนี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันดีแล้วนะอยู่ต้องสู้ต่อไป เพราะว่าก็ยอมรับว่ามีหลายช่วงที่เราก็มีท้อบ้างเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็สู้ๆในวันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนก็คิดถึงนะครับ
เออ
คิดถึงกันหรือเปล่าอ้าว
ไม่มีทุเรียนมา
อะไรนะ
ตะกี้พูดว่าไม่อ่ะ
เออเพราะว่าไม่มีทุเรียนมา
ได้ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาทุเรียนมาให้
เออเอาเป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อันของผมนะครับก็คือเป็นรางวัลความจึ้งแห่งปี
เพราะจำไม่ได้
แกอย่าโป๊กกันสิ
ผมว่านะครับ Thailand Most Shining Artist นะครับผม
ใช
จ่ริงๆอ่ะรางวัลเนี้ยผมไม่ใช่ของผมนะ มันคือของเขา เพราะเขาเป็นคนที่แบบ
ถูกต้องครับ
ให้ฉัน
พูดเลยพูดแล้ว
ให้ฉันชมก่อน
เรารับไปก่อน
เพราะว่าจริงๆจริงๆผมเป็นคนที่อย่างที่บอกเนาะผมขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยพอผมมายืนอยู่จุดนี้คือเป็นนักแสดงแล้วก็ต้องทำได้หลาย ๆ อย่างเนาะต้องไปแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายทุกคนก็รู้ว่าการเป็นนักแสดงอ่ะเรียกว่าวงการนี้การแข่งขันมันสูงมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วผมเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ซึ่งแบงกี้นี่แหละเขาเป็นคนที่ช่วยผมเมื่อ4 ปีที่แล้ว ให้ผมแบบว่าเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น จนได้รางวัลนี้อีก4 ปีต่อมาครับผม
โอ้ ตบมือสิครับรออะไร
ผมก็เลยยกรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของแบงกี้ครับ
สุดยอดก็
ถ้าไม่มีเขาเราจะไม่แบบ shining ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
ผมมั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
เออ
เพราะว่าเขาคือคนที่เป็นแรงกระตุ้นหลัก
อ่า
ที่ทำให้ผมแบบว่ากล้ามากมากขึ้นแล้วกันครับผมเป็นคนที่กลัว
เออ
ไม่กล้าออกจาก safe zone
เออ
ซึ่งถ้าเขาไม่เข็นผมเนี่ยผมก็คงไม่ได้มายืนสัมภาษณ์วันนี้
เออ
ใช่ครับ
เขาทำอะไรบ้างที่ทำให้เรา
ทำอะไรบ้างทุกอย่างเลยครับ การแสดงการพูดสอนให้ผมแบบเข้าสังคมสบตาคนต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมแบบว่าอายมาก เพราะว่าเป็นเด็กแบบจากต่างจังหวัดแล้วเนาะเราก็ไม่ได้มีความกล้าขนาดนั้นเลยครับ เป็นคนขี้เขิน ก็แต่ว่าวันนี้ก็ ปีกล้าขาแข็งแล้ว <laughs> ปีกล้าขาแข็งมากขึ้น แล้วก็รู้จักอะไรเยอะมากขึ้นครับ
ที่การสบตาคนมากขึ้นหมายถึงว่าซ้อมสบตากัน
อุ้ยบอกไป
อุ้ย สาววายมากเลย ทุกคนครับมีสาววายหนึ่งอัตราครับ
แล้วก็สบตากันก็ประมาณนึงฮะ
เออ
อ่า
เราเป็นยังไงเลี้ยงมากับมือรู้สึกว่าเขา
นะครับ
shining ขึ้นมา
ทุกคนรู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นไหมล่ะ
หล่อมาก
ใช่ไหมผมอ่ะรู้สึกว่ามอสเป็นคนที่ก้าวกระโดดมากๆหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่พยายามทำทุกๆวันให้ดีขึ้นเสมออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นเขาอ่ะหล่อขึ้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นอ่ะรางวัลเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าผมมันเป็นเพราะตัวเขาที่พยายามด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ อยากให้ชมตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้อายใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ เขาเรียกว่า พอเราพูดอะไรไปเขาก็จะมีความแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรับไปเลยใครชมว่าหล่อเออแกหล่ออะไรเงี้ย
ก็ได้ก็ได้หรอกก็หรอก
ใช่ เก่งขึ้นมากในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่
แล้วของคุณล่ะรางวัลที่
ของผมเหรออันนี้คือรางวัลเว่ยปัวกาล่า
ไม่ใช่
Culture อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
คืออันนี้นะครับเว่ยปัว Thailand Most Leveraging Artist นะครับ ก็เป็นรางวัลที่เขาเรียกว่า พูดเกี่ยวกับการทำงานอย่างแบบสม่ำเสมอแล้วก็มันทำให้เราก้าวกระโดดไปสู่เขาเรียกว่าแฟนๆชาวต่างชาติอย่างชาวจีนอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเราก็เป็นซีรีส์ที่พูดภาษาไทยแล้วก็เป็นมาจากประเทศไทยใช่ไหมครับแต่ก็มีแฟนๆมากมายที่พยายามที่จะสนับสนุนเราพยายามที่จะเข้าใจเราพยายามจะดูคอนเทนต์ของเราอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็อย่างวันนี้ก็ มันทำให้เห็นเราว่าความพยายามของเรานะครับได้ไปถึงประเทศจีนแล้ว ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะยังติดตามแล้วก็สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับใช่
อะไรอะไรที่ทำให้แบบว่าแบบรู้สึกว่าเราแบบมีกำลังใจในการพยายามเสมอเสมอเสมอ
ก็ต้องยอมรับว่าผมมาโชคดีมากที่มีแรงสนับสนุนจากเขาเรียกว่าที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ Star Hunter Entertainment หรือว่า iQIYI อะไรเงี้ยก็คอยสนับสนุนทุกๆโอกาสผมเสมออะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วย
คอยมอบโปรเจกต์ดีๆให้เนาะ
แฟนๆก็คอยพูดเขาเรียกว่าให้กำลังใจเราตลอดอะไรเงี้ยครับคือ โชคดีอีกเรื่องนึงคือผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ่อยเรามีจัดแฟนมิทติ้งอยู่เกือบทุกเดือนอะไรเงี้ย เพราะงั้นการที่ไปเห็นแฟนๆที่เขาพยายามเพื่อเราอยู่ไกลจากเรามากๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะเราต้องแบบ เขาเรียกว่าสู้เพราะว่าขนาดเขายังสู้กับเราขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กับเขาด้วยเช่นกันนะครับก็หลายๆองค์ประกอบมันทำให้ผมกลายเป็นผมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับผม
เอาแล้วคนข้างๆเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็ต้องเกี่ยวสิ
อาจจะ
เกี่ยว
<laughs>
ขี้งอนมากขี้น้อยใจจังอ่ะ ใช่ก็จริงๆเราก็ช่วยเหลือกันมาผมเชื่อว่า ไม่ว่ามอสเองหรือแบงค์เองอ่ะถ้ามีความฝันจะทำอะไรทำด้วยตัวของเขาเองสามารถทำได้แต่อาจจะไม่เร็วขนาดนี้เป็นเพราะเรามีกันและกันมันเลยทำให้ทุกอย่างมันไวขึ้นแล้วก็ทุกอย่างในการเดินทางมันไปได้ไวขึ้นอย่างเงี้ยครับยอมรับว่ามันมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างอุปสรรคเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่า สิ่งนั้นมันทำให้เรา เป็นวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ผ่านอะไรหลายอย่างมาได้ใช่
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกันไปได้ไกลแคมเปญอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แคมเปญโปรโมทซีรีส์ใหม่สิ
อุ้ย
ซีรีส์ใหม่อะไรนะแบงค์ไหนลองถ่ายซิ
ก็เร็วๆนี้นะครับ จะมีโปรเจกต์เขาเรียกว่ากับทาง iQIYI นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก ก็ขอบคุณทาง iQIYI มากๆ ที่ให้โอกาส MosBank อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่ วันเปิดตัวอะไรเงี้ย ผมต้องเห็นทุกคนนะ
โอ้โห
สัญญาไหม
แล้วมีทุเรียนมาด้วยไหมวันนี้
คือมันจะเหม็นหรือเปล่า
มีทุเรียนไหม
จะพยายาม ลิ้นรูปทุเรียนมา
ไม่ยามจะให้ผมเอาเข้ามาไหม นั่นแหละก็สิ้นปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์ให้ได้ดูแน่นอนครับ พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่แน่นอน
ตะลึงตะลึง ตะลึงแน่นอน
ช่วงนี้ไปฟิตเนสเลยนะ
เออ
คือผมคือปั๊มกล้ามปั๊มหุ่นเลยนะ ใช่ได้เห็นความเซ็กซี่แน่นอน
อ้าว อ้าว
อะไร
ไปฟิตเนสอ้าว
ใส่ร้าย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นจริงเล่นจริงครับเห็นกับตา
ไม่จริงครับ
คือยังไงแบบ
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกัน
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันบ้าง ไม่เพราะว่า
ไปด้วยกันบ้างเพราะเรามีเทรนเนอร์คนละคน
ผมมีเทรนเนอร์ด้วย แล้วก็บางทีให้เขามา train ด้วยอะไรเงี้ยสลับกันอะไรเงี้ยครับ ใช่
เขาไม่ต้องมีผมก็ได้ครับช่วงนี้
อู้น้อยใจแล้ว
แล้วอย่างเงี้ย ทำไมเราบทเขาน้อยใจจังวะ
mood เปลี่ยนตลอดเวลา
ไม่ต้องเขาไม่ต้องมีผมก็ได้ว่าเขาเก่งมากแล้วตอนนี้
ใช่
แต่ชื่อซีรีส์อะไรยังไม่มาหรอคะเรา
คือยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่าอยากให้รอติดตาม เพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก
อ่า
เพราะว่ามันคือระหว่างไทยจีน เพราะงั้นอ่ะมันก็เหมาะกับงานวันนี้มากๆ ก็ต้องฝากติดตามนะครับ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผม
ใช่ ตอนนี้ต้องคอยสบตาผู้ใหญ่เล็กน้อยว่าเอ๊ะพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ยืน
ต้องหันไปมองภูมิ
แต่
แต่มองอ่ะถ้ายิ้มอยู่แปลว่าอ่ะยังได้อยู่
แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ครับผมสิ้นปีนี้เช่นกันครับเป็น on air แล้วที่โรงภาพยนตร์ครับชื่อเรื่องว่าตาโขน
ว้าว
ปิดกล้องไปแล้วครับตอนนี้กำลังตัดต่อแล้วก็กำลังจะปล่อยครับผมเขาเรียกว่า teaser ออกมาแล้วก็ใกล้จะได้ดูแล้วครับ
ใช่
เราหันไปมองอีกที
พูดได้ <laughs> ทุกคนต้องไปดูกันนะสนุกมาก
ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
เออ
จริงครับจริงครับ
เพราะว่าผมอ่ะไปดูเบื้องหลังมาตลอด ก็รู้สึกว่าแบบทีมงานทุกคนแบบตั้งใจมาก
อ้าว
เพราะงั้นอ่ะ อยากให้ทุกคนไปช่วยสนับสนุนนะครับ
ไอเราคิดว่าดู teaser มาแล้วเปล่าดูเบื้องหลัง
ฉันจะไปดู teaser ได้ยังไงล่ะ รางวัลนี้หนักมากเลยนะ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
แต่ว่ามันหนักเนาะเพราะว่าแบบเต็ม
มันอิ่มอกอิ่มใจ
เออ
ใช่
มันหนักความสุขมันหนักความสุข
แล้วก็ จนล้นออกมาเลยนะ
จนไหลออกจากตา
อุ้ยคิดถึงทุกคนมากเลยนะ ไม่ได้สัมภาษณ์นานมากเลยเนาะ
เมามอยแล้วตอนนี้เมามอยแล้ว
จริง
โอ้ย
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีแฟนๆแซวเยอะมาก เพราะว่าผมได้พูดวลีเด็ดไปบนเวทีด้วย
อ่า
ว่า
ผมบอกว่า我不是朋友
โย
我是宝贝แปลว่าผมอ่ะไม่ใช่เพื่อนนะครับ ผมเป็นที่รักของทุกคน
เป็น feel แบบผมเป็น babe คุณนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นแบบเป็นคำว่าปอกเลย
ใช่
เออเอาแล้ว
นะ
แล้วเราพูดว่าอะไร
ไม่พูดอะไรครับฟังเขาอย่างเดียว
เขาอวยผมบนเวทีอยู่นั่น บอกว่าจะมาอวยกันทำไม
ก็ไม่รู้จะอวยแล้วก็เราจริงๆผมเตรียมสคริปต์มาแล้ว แต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนแล้วมันอึ้ง
มันลอยหายไปนะ
ไฟมันแรง
ไฟมันแรงมาก แล้วผมก็เลยโอเคงั้นพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดแล้วกัน เอาอยู่ๆไปเข้า
ใช่
partner เฉยเลย <laughs> คือเตรียมมาก็ต้องขอบคุณรางวัลก่อนอ้าวไม่ใช่ไปขอบคุณเขาก่อน
ในใจแกมีแต่ฉันเหรอ
ก็ในใจไม่เคยมีผู้ใด
โอ้ย
แต่งงานได้เลยค่ะ
พบสาววายครับ ทุกคนตำรวจครับ
ผมสาววายถือกล้องหลายอัตรา
ใช่ นั่นแหละก็ฉิงตัวตัวกวนเจ้านะก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ก็นี่ก็4กับ 5 ปีแล้วที่เดินทางร่วมกันมา ก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็สนับสนุนกันโดยตลอด ผมก็ จะทำให้เต็มที่แบบ I try my best นะ for you guys. Thank you for your share up Mos and Bank แล้วก็ สิ้นปีนี้ได้เจอกับ Big Project แน่นอน ฝากด้วยนะครับ
เจอกันนะครับ
ต้องเจอทุกคนด้วยนะที่นี่ด้วย ล็อกคิวแล้วนะครับ
เจอกันสิ้นปีนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
谢谢大家。